ทำงานครับทำงาน วินเครื่อง หกสูบ ขมิ้น ร้อยยี่สิบห้าแรงม้า ตัวนี้ ระบบ ค่อนข้างเยอะซับซ้อน สายน้ำมันสายไฮดรอลิกสายไฟ เพียบ เดิมเครื่องติด รหัสเครื่อง เอ็น เอช สองสองศูนย์ สี่ ซี ไอ เครื่องขมิ้น นะครับ เป็นเครื่องคุมาสุ จี ดี สามเจ็ดหก เอช กำลังวินเครื่องดูอยู่ครับ ใส่บวก เราเล่นแต่ของใหญ่ มีใหญ่กว่านี้หรือเปล่ามันก็ไม่รู้ ใครที่จะใช้เครื่องสูบน้ำ บ่อดิน บ่อทราย วินเครื่องสูบน้ำ ใช้ระดับ เป็นร้อยไร่นะครับห้าสิบไร่ร้อยไร่ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ คุ้ม เครื่องเดียววิทย์ ได้ เป็นพันไร่นะครับตัวนี้ วินเครื่องปั๊มน้ำได้ หกหน้าหกหน้าแปดหน้าสิบหน้าสิบสองได้หมดนะครับตัวนี้ เขาขบวก อ่า